หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกม ครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
ฝั่งเราเปิดมาด้วย
สวัสดีครับ
นี่ครับ
แต่ด้วยนะครับเล่นไม่เก่งครับไก่อะครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับผมก็เล่นไก่เหมือนกันครับเอ้ยอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สามนะครับ
ยี่สิบสามอุ้ยรุ่นเดียวผมเลยเพื่อนกันเพื่อนกัน
ครับครับครับเพื่อน
เอ้ยเอ็งเอ็งคนใต้ปะเนี่ย
เป็นคนลาวครับ
อ๋อคนลาวอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรสัญชาติไม่เกี่ยวเพื่อนกันได้เพื่อนกันได้
ใช่ใช่ใช่ ครับครับครับแต่ว่าผมแตกแล้วครับ
เอ้ยแต่พูดพูดชัดอยู่นะนี่มาอยู่ไทยนานนะครับเนี่ย
ก็อยู่ไทยก็ประมาณสองสามเดือนนะครับ
อู้ไม่เอาเรื่องอ่ะสองสามเดือนพูดชัดขนาดนี้เลยเนี่ย สุดยอดสุดยอดเอ็งเอ็งตัวไหนอะเอ็งตัวไหนอะเอ็งเบอร์อะไรอะเบอร์สามเหรอ
ก็ เขาเขาเขาอยู่กับเพื่อนอะเขาอยู่กับเพื่อนอะเขาไม่ยิงเพื่อนอะ
โอเคโอเคโอเค
อ๋ออยู่อยู่กับเพื่อนแต่ไม่ยิงเพื่อนเอ็งเบอร์อะไรครับเบอร์สามเหรอที่พูดอะ
จะนั่งหลบกูทำมะเขืออะไรฮะไอสัตว์
ยิงศพมันยิงศพ
โมโหมันโมโหใหญ่เลยเพื่อน
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรอะ
ชื่อใจครับ
ชื่อใจ
ครับครับ
ใจอ๋อโอเคครับ
แล้วเพื่อนชื่ออะไรครับ
ผมอ๋อผมผมชื่อตัง
สั่งเพื่อนเพื่อนอยู่เบอร์หนึ่งใช่ไหมครับคุยอยู่เนี่ย
ใช่ผมอยู่เบอร์หนึ่งครับเอ้ยเพื่อนกันเพื่อนกัน
โอ้เป็นคนลาวอยู่ไชยบุรีครับ
อืม
โอ้จังหวัดไทยเนี่ยน่าจะติดกับวัดนานครับ
อ๋อน่า
รู้จักจังหวัดน่านไหมเคยไปทำงาน
รู้รู้ครับรู้รู้รู้ ผมมีเมียน้อยที่นั่นไปเที่ยวบ่อย
มีเมียแล้ว
<laughs>
เพื่อนมีเมียด้วยเหรอครับ
มีแล้วมียังอ่ะ
ยังไม่มีเลยเนี่ยขอให้ดิสาวไทยอ่ะมีแต่คนสาวไทยมีแต่คนสวยเลย
ยังไม่มีเลย โอ้ยสาวลาวสวยๆก็เยอะผมเห็นอยู่ชอบนะชอบนะสาวลาวเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
<laughs> เคยมาเล่นเมืองลาวไหมครับ
ยังไม่เคยไปเลย
ก็มีโอกาสก็มาเล่นทางได้นะครับ
ถ้าผมไปเองเองพาเที่ยวเปล่าใจพาพาผมเที่ยวเปล่า
โอ้จะพาไปเที่ยวเลยครับประเทศลาวเคยไปหมดแล้วครับ
หัวแตกไปดิครับโอ้โห
เฮ้ยฝั่งนู้นเขาจะพยายามย่อให้เราเว้ยพี่
นะครับ น่าจะยอมแพ้น่าจะยอมแพ้
ย่อเราอะย่อฟันศพ
เขาทำมาคลิปเปล่าเขามาทำคลิปเขามาทำคลิป
เป็นหัว
เคยยิงศพเปล่าใจ
ไม่เคยครับ
นี่นี่นี่มาเดี๋ยวผมสอนยิงศพสนุกเขาจะทำให้อีกฝ่ายอะ
หืม
happy
ยังไงยังไงยังไง
happy คือแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่นี่
เนี่ยผมอยู่ข้างหลังเนี่ย
ตามผมมาตามผมมาตามผมมาเนี่ยยิงตรงเนี้ยยิงตรงเนี้ยยิงรอบๆเนี่ย เนี่ยยิงใกล้ๆน่ะเออกดยิงกดยิงอ่ะอ่ะยิงยิงยิงลองกดยิงยิงศพยิงศพเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้โหบอกเลยตอนนี้เขายังไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทำให้เขาเห็นอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราไปไปไปทำให้เขาเห็นดีกว่า
พี่เดินออกวง
ใจยิงศพมันใจ มาเพื่อแตกเอ้ยใจยิงศพมันใจยิงศพมันยิงศพมันใจ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละสุดยอดสุดยอดคือเขาเรียกว่าการทักทายเนี่ยคนไทยเขาชอบทำกันการทักทายแบบเนี้ย
ครับครับจะทำให้คุณสู้โมโหใช่ปะ
ไม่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 โมโหไม่โมโหมันจะทำให้อีกฝ่ายคือดีใจว่าเฮ้ยคุณชอบฉันแบบเนี้ยอ่ามันคือการทักทายของของไทยเรา
ครับครับครับผมไม่รู้ดิครับไม่
ไม่รู้นะอ่าเนี่ยผมสอนเนี่ยผมสอนเวลาเล่น Free Fire ยิงศพเลยนี่เล่นเล่นมานานเนี่ยครับ
โหลดมาก็ โหลดเป็นแรก ก็สักพักครับ
สักพักเหรอเอ้ยเดี๋ยวเกมหน้าเล่นเกมหน้าเล่นกันอีกเปล่า
ได้เลยครับได้เลยครับให้เพื่อนเล่นถ้าเพื่อนก็ไม่ค่อยมีเพื่อนคุยเท่าไหร่นะไม่ชอบคุยอะไรเลย
ได้ เออไม่ค่อยมีคนเปิดไมค์ใช่ปะล่ะเข้าใจอยู่แหละ ใจตัวนี้ใจเจอแล้วเจอเพื่อนแล้วใจ
มีก็มีไปครับ
ใจมีคนเหรออุ้ยใครยิงใจวะ
โอ้
โอ้ยเฮียแม่งมีคนยิงใจไอ้เฮียยิงเพื่อนกูอยู่ไหนใจ
อืมบ้านเนี่ยนั่นแหละ
มึงยิงเพื่อนกูเหรอเฮ้ยฮะ
โอ้เพื่อนมาไปจริงจังหวะเนี่ย
ผมมีระเบิดแต่ผมไม่ใช้
ยิงเพื่อนกู
ผมพีชีพพี่ผมพีชีพผมพีชีพ
พีชีพมันไปพีชีพไปพีชีพนี่ไงสวย ไอ้เฮียพีชีพไอ้สัสใจเดี๋ยวผมเชิญไป รอเพื่อนเลิฟมีมีท่าเต้นอะไรบ้าง
ก็มีบ้างนะมีเนี่ยมีเนี่ย
อ่า โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงดาวปุ๊บนะไม่ต้องซ้ำโอเคเปล่าเวลาผมยิงดาวอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปเต้นเดี๋ยวผมจะเต้นด้วยโอเคไหม
มีเนี่ย มีเนี่ย ก็มี โอ โอเคโอเค
อ่า นี่แหละทักทายแบบไทยๆสุดยอด
เพื่อนซื้อว่าไงนะเมื่อกี้นะลืมซื้อละ
ซื้ออะไรซื้ออะไรอยากเปลี่ยนเสื้ออ่ะเดี๋ยวผมส่งอ่ะเดี๋ยวผมส่งให้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนซื้ออะไรอะ
ผมผมชื่อตังไง
ตังตัง
ตังตัง
ตังภาษาลาวเนี่ยเขาเรียกว่าเงินน่ะเนาะ
อะไรนะพูดอะไรนะ
ตังตังอะภาษาลาวเขาเรียกว่าเงินน่ะ
อ๋อเออก็แปลแปลได้อย่างนั้นแหละ
<laughs>
เออส่วนไทยมันก็มันก็เงินกับตังก็ความหมายเดียวกันนะ แล้วคนดูครับผมขอปิดกล้องมานึงนะครับทำธุระแบบจัดระเบียบไข่ก่อนดีไข่มันโดอ่ะจัดระเบียบไข่ไปนึงนะครับอันนี้ใจอยู่ในตัวเมืองเลยปะตอนนี้อยู่ที่ลาวหรืออยู่ที่ไทยอยู่ที่ไทยใช่ไหม
อยู่ที่ลาวอ่ะอืมเข้าประเทศไทยไม่ได้เลยโควิดไง
อ๋อเออโควิดช่วงนี้
ออกนอกเมืองก็ยังไม่ได้เลยอยู่เมืองลาวเนี่ย
ที่นั่นติดเยอะไหม
ก็ไม่ค่อยติดอะวันละวันละสองสามคน
โอ้น้อยนะประเทศไทยนี่เยอะตอนเนี้ย
เน็ตปิงเน็ตปิงตังตังตังช่วยผมด้วยเน็ตปิง
มาแล้ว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 
ไปเปลี่ยนชื่อตังส่งมาให้ใช่ปะ
ตังทรงไม้ฮะ
ขอบขอบใจนะขอบใจนะ
โอ้ยหัวกูแตกเออ เออ
อยู่ในตังอยู่ในตัง อะไรวันเน็ต
แม่งแจกลูกเวอร์
เออ
เออกูตายกูตายเออ
เออตายเหี้ยไม้ตาย
โทษทีเพื่อนเพื่อนเพื่อนชื่ออะไรวะ
แม่ง
เพื่อนชื่อไม้เพื่อนชื่อไม้อ๋อมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไรครับ
อะไรวะเน็ตเนี่ย เน็ตกูจะมันหลุดอะไรตอนนี้เนี่ยเย้ย
ปิงเยอะไหมเล่นจากนู่นอ่ะมาเนี่ยปิงเยอะปะ
เน็ตปิงตลอดเลยไม่รู้เป็นไรอ่ะมันสภาพบ้านน้ำท่วมไงอยู่เมืองน้ำท่วมอ่ะ
อ๋อ
เมืองไทยนี่ฝนตกเยอะปะ
เอาเฮ้ย highlight
highlight กูจะ highlight โอ้โหตัวแตกไอ้เหี้ย
ว้า
อด highlight ดูดู YouTube บ่อยเปล่าเอ็งอ่ะอาใจเอ็งเอ็งดู YouTube บ่อยเปล่า
ก็ดูอยู่อะนะ
ดูอยู่เคยดูช่องนี้ไหม SongDoHe เคยดูปะ
ตรงไหนอ่ะ ไม่ไม่ค่อยดูอะ
โอ้โห เลิกคบไอ้เหี้ยล้อเล่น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 
ช่องไม่ดัง
วินวิ่ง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 เพื่อนวิ่งเพื่อนเฮ้ยมันมาแล้ววิ่งวิ่ง วิ่งระวังวิ่งโอ้โหวิ่งช่วยกูยันตัวตายเหี้ยซึ้ง เออ สุดยอดวิงสุดยอดวิงเรารักเองว่ะเพื่อนเพื่อนเองว่าใจวิงอ่ะ
ใช่ใช่เขาเขาเพิ่งจะเล่นไหมอ่ะเห็นไหมเพิ่งจะ
อ๋อประเทศลาวกับเซิร์ฟเซิร์ฟไทยนี่มันเป็นเซิร์ฟเดียวกันเลยเหรอ
อะไรนะ
ประเทศลาวกับเซิร์ฟไทยเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเดียวกันเหรอ
ยังไงอะเสิร์ฟมาถึงอะไรอะเพื่อนไม่เข้าใจอะ
ฟรี Free Fire อ่ะ Free Fire อ่ะ
เซิร์ฟเวอร์พี่พูดได้เต็ม
เซิร์ฟเวอร์ Free Fire อ่ะ
ไม่รู้จักอะเพื่อน
อ่ะสมมติน่าน่าจะเป็นเซิร์ฟเดียวกันแหละเพราะว่าโหลดใน Google Play มาเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อเซิร์ฟเดียวกันเว้ยไม้แสดงว่าน่าจะมีประเทศเพื่อนบ้านอื่นอีกด้วย
น่าจะพม่า
อืมอืม เออก็ดี
โอ้ใจ
เออยิงศพยิงศพเออเออนี่คือการทักทายในประเทศไทยนะจำไว้ เจอหน้าต้องทักทายอย่างนี้นะเอาละกูสอนเขา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนชอบเพื่อนชอบถ่ายคลิปเบาไหมเพื่อนชอบถ่ายคลิปบ่อยเปล่า
ทักทาย ชอบใช้อะไรนะ
นะเขา
เล่นคลิปอะทำคลิปอะ
เล่นกิฟทำคลิปอ๋อ
ชอบทำชอบทำคลิปเปล่าปะ
ทำดิทำดิผมทำอยู่ผมนี่ช่องช่องผมนี่ดังมากเลยนะสิบล้านกว่า sub แล้วเนี่ยเคยมาดูป่ะ
อ๋อก็อยากดูอยู่อะนะ
เนี่ยช่องผมยังดังเลยสิบล้านกว่า sub แล้วคุณคุณใจอยู่ต่างประเทศไงเลยเลยไม่รู้จักผมผมอะดังในไทยไง
แต่ก็พูดพูดไม่สุภาพอะ
พูดไม่สุภาพใครใครใครพูดไม่สุภาพ
ไอ้ไอ้สลามอะชอบทำคลิปตลอดเลย
ไม่น่ารักเลยพวกพูดไม่สุภาพเนี่ย
ใช่ใช่
พี่นี่ตัวแรกเลยนะ
อะไรจะมาแตกตรงนี้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย
ไม่เป็นไรทำไม
เขาเน็ตปิงพี่
ไปตั้ง เอา
โอ้
นี่มีใช้มดกัดไหมเดี๋ยวทำไมปืนพี่เบาอย่างวะเนี่ย
ไม่แต่ เออปืนมันเบาจังวะไอ้ปืนเอ้ย
ก็ทีตั้งไม่รู้มันเล่นไม่ได้เลยไหมเห็นไหมเวลาผมวิ่งอะมันจะ
ลองรีเน็ตดูจบเกมเนี้ยลองรีเน็ตดูว่างๆลองไป search ช่องผมดู SongDoHe อ่ะช่องช่องสิบล้านกว่า sub อะโคตรดังคือจริงๆผมดังได้เพราะผมหล่อไงผมนี่แบบเบอร์ต้นๆเลยนะ
เอาความจริงมาพูดเล่นใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่เอาความจริงมาพูดจริงเลยเนี่ย
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปดูเดี๋ยวจะติดตามไปด้วยเนี่ยถ้าได้ถ้าได้เจออยู่ต่างประเทศนะก็น่าจะดีอยู่นะ หาเพื่อนมาตั้งคน
เฮ้ยสุดยอด ทำดี ฟันศพยังดำยังดำนะโอโอโอยังดำ ไอ้เหี้ยระเบิดโอ้โหระเบิดเพื่อนตกใจหมด
รอผมกันรอผม
กูแตก
ตามมาตามมามามาผมจะเป็นด้วยผมจะเป็นด้วย
กูแตกเออ
จะส่งของอะไรยังไงจะส่งอะไรก็ได้ในเกมที่ไปอ่ะเป็นเพจ
อ๋อเหมือนที่ผมส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้อ่ะนะ
เป็น เพจไม่ก็จะเป็นใบสั่งห้องใบสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ใบสั่งซื้อ
อ๋อหมายถึงว่าส่งของจริงๆอะ
ไม่ว่าจะเป็นศพเออไม่ว่าจะเป็นอ่าชุดอ่ะ
อ๋อว่าส่งของจริงๆเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเกมใช่ไหม กูแตกเลย
โอ้ย
เล่นอีกสักเกมหนึ่งไหม
เหลือตัวเดียวไหมอยู่ตรงกู
โอเค
เอาจบเลยเอาจบเลย
ผมปาระเบิดแบบโคตรแม่นไว้ให้
ยุงศพกูอะ
ทำไมบอสบัส
สวยน้องเอ้ยใจเพื่อนไปแล้วนะเพื่อน
ว่า ว่า
ไปแล้วนะเพื่อนเลิกเล่นแล้วนะเลิกเล่นแล้วนะเพื่อน
ว่างๆก็แวะแวะมาก็แวะมาเล่นบ้างนะเพื่อน
เอ้ยได้ได้ได้เจอกันยายเจอกันบ๊ายบาย